มีธรรมหมวดหนึ่งนะที่สำคัญมากท่านเรียกว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะมากหมายความว่าเป็นธรรมที่เกื้อกูลต่อการทำกิจทุกชนิดรวมทั้งการทำความดีทุกประการด้วยธรรมที่ว่าเนี่ยมีแค่ สองอย่าง1สติ2ส,สัมปชัญญะสติเนี่ยเราแปลง่ายๆว่าความระลึกได้สัมปชัญญะญญความรู้ตัวแต่จริงสติเนีญญ่ยทำได้มากกว่านั้นนะไม่ใช่แค่ระลึกได้อย่างเดียวแต่ช่วยกำกับจิต ให้อยู่กับสิ่งที่กำลังทำไม่ว่าจะทำด้วยมือหรือว่าใช้ความคิดซึ่งทำให้กลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการทำกิจการงานต่างๆผู้เจ้าตรัสว่าเนี่ยสติเนี่ย เป็นสิ่งจำปรารถนาในที่ทั้งปวงแต่ง่ายๆว่าสติเนเป็นสิ่งที่จำเป็นหรือสำคัญสำหรับการทำกิจทุกกรณีไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำอะไรสตินี่ก็สำคัญมากและสติเนี่ยก็เพื่อเพื่อให้เกิดความรู้สึกตัวหรือสัพชัญญะ เพราะถ้าหากว่ามีสติทำอะไรเนี่ยก็จะทำด้วยความรู้เนื้อรู้ตัวเพราะว่าสติเนี่ยช่วยกำกับจิตให้อยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่กำลังทำไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำถูฟันไม่ว่าจะเป็นล้างจานขับรถหรือว่า ทำการงานต่างๆค้าขายประชุมหรือว่าสนทนาพูดคุยเราจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ยก็ต้องอาศัยความรู้เนื้อรู้ตัวและการที่เราจะรู้เนื้อรู้ตัวได้เนี่ยก็ต้องอาศัยสติเพระสติ่ยช่วยกํากับจิตให้อยู่กับสิ่งที่กำลังทำ มันามีทั้งสติและธรรมชัญญาเนี่ยแม้กระทั่งการรักษาศีลก็ทำไม่ได้นะพอแม้จะตั้งใจรักษาศีลแค่ศีลห้าแต่ถ้าหากว่าถูกยั่วยุหรือเย้าวยวนจนลืมเนื้อลืมตัวหรือขาดสติก็อาจจะผิดศีลข้อที่หนึ่ง ไม่ใช่แค่ทำร้ายเขาโดยโทสะแต่อาจจะถึงกับทำให้เสียชีวิตอาจจะไม่ใช่คนอาจจะเป็นสัตว์แม่เล็กน้อยเพียงใดก็ตามหรือว่าถ้าทนความเย่อหยิ่ไม่ได้ก็ผิดศีลข้อที่สองข้อที่สามเดิมหน้าของโลภะหรือราคะอันนี้ก็เรียกว่าเพราะว่าไม่มีสติช่วยยับยั้งชั่งใจหรือว่า ต้านทานแรงดึงดูดที่มันยั่วยุแล้วก็เยา้ายวนส่วนใหญ่เนี่ยคนผิดศีลเ,เนี่ยนะก็เพราะว่าความถูกความโรภถูกราคาถูกโทสะครอบงำในภาวะเช่นนั้นก็เรียกว่าลืมตัวไม่รู้เนะรู้ตัวก็คือไม่มีสัพปพปัญญะซึ่งก็เพราะว่าไม่มีสติเป็นเบื้องต้น สัมปชัญญะเนี่ยความรู้ตัวเนี่ยในแง่หนึ่งท่านก็อธิบายว่าหมายถึงความรู้ตัวทั่วพร้อมซึ่งเกิดขึ้นได้จากการที่ใจเนี่ยอยู่กับเนื้อกับตัวใจอยู่กับเนื้อกับตัวได้เพราะมีสติไม่ปล่อยให้จิตมันไหลลอยไปตามความคิดหรือว่าไหลลอยไปตามความคิด หรือจมอยู่ในห่วงอารมณ์ก็มีสติพากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวก็เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวหรือเกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาอันนี้ก็เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวความหมายหนึ่งก็คือว่ารู้ตัวเวลาทำกิจการงานต่างๆนะไม่ชาเชิญไม่คลาดเคลื่อนเทเลททะไล ซึ่งบ่อยครั้งเนี่ยนะเราก็อาจจะทำอะไรต่างๆโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัวได้ลืมไปเลยนะว่ากำลังทำอะไรอยู่เช่นกำลังขับรถกลับบ้านเนี่ยนะเกิดมีรถคันหนึ่งปาดหน้าเนี่ยโมโหไล่ตามเลยนะไล่ตามจะไปเอาคืนลืมไปเลยนะว่ากำลังจะรีบกลับบ้านเพราะว่าแม่ไม่สบายเพราะว่าลูกป่วย ตอนนั้นเนี่ยตั้งใจว่จาจะรีบกลับบ้านแต่ตอนนี้คิดแต่ว่าจะไล่ล่ารถที่มาปากทำทำไมถึงทำ่างนั้นก็เพราะลืมอันนี้ว่าไม่รู้ตัวในการทำกิจเผลอไปทำสิ่งอื่นแทนหรือว่ากำลังประชุมนะ เพื่อเจราจาลูกค้านะเสนอขายสินค้าแต่ว่าลูกค้าเนี่ยกับพูดยียวยกวนกวประสาทหรือว่าพูดวิาพากษวิจารณนะ์ก็เลยเกิดโมโหโต้เถียงเขาคิดจะเอาชนะเขานะบางทีก็ถึงกับทะเลาะเขาเลยตอนนั้นลืมไปนะว่าเนี่ย หน้าที่ของเราหรือว่าประตูประสงค์ของการประชุมเนี่ยก็เพื่อชักชวนให้เข้ามาซื้อสินค้าหรือว่าเห็นคล้อยกับคำแนะนำของเราอันนี้เราลืมไปเลยหรือว่าขณะกำลังนั่งฟังคำบรรยายอยู่เนี่ยนะแต่ใจลอยไปนึกนะวางแผนไปเที่ยวแล้วมานั่งตรงนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะมาฟังคำบรรยายนะ นี่คือวัตถุประสงค์แต่ว่าพอลืมตัวก็ไปคิดถึงเรื่องโน้เรื่องนั้นแทนอันนี้ก็เรียกว่าไม่รู้ตัวในการทำกิจนหรือการทำหน้าที่การทำเขา,าหน้าที่นี่ก็ก็หมายถึงทุกอย่างที่เราทำอาบน้ำถูฟันกินข้าวฟังทำประชุมขับรถน เวลาเราทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราก็ต้องมีเป้าหมายแต่บางทีเราก็ลืมเป้าหมายไปอย่างที่เคยเล่าพ่อค้าเนี่ยหน้าที่ของพ่อค้าหรือกิจของพ่อคือขายของให้กับลูกค้าแต่มีลูกค้าคนหนึ่งมาเดินดูของของเราเสร็จแล้วก็ไปที่แผงอื่นไปร้านอื่นพอถามราคา ดูสินค้าเสร็จก็กลับมาที่แผงเดิมแตซื้อแล้วคราวนี้แต่ก็คราวนี้เจ้าของไม่ยอมขายบอกว่าเนี่ยเมื่อกี้ไปดูแผงอื่นมาแล้วทำไมจะมาซื้อแผงของฉันอันนี้เรียกว่าลืมตัวนะไม่รู้ตัวในการทำกิจเพราะโกรธนะโกรธที่เขาเนี่ยเหมือนเฉยแผงของเราไปสนใจแผงอื่น และพอรู้ว่าแผงอื่นเขาสินค้าหรือผลไม้คุณภาพไม่ดีเท่าเราเท่าของเราหรือขายแพงกว่าเราคราวนี้จึงมาหามาหาเราไม่ขายอันนี้เราทำด้วยความโกรธทำด้วยความไม่พอใจอย่างนี้เราไม่รู้ตัวนะและที่ไม่รู้ตัวนี่ก็เพราะว่าปล่อยให้อารมณ์โกรธมันครอบงำ ยังเห็นได้ว่าความรู้ตัวเนี่ยมันมันครอบคลุมกว้างขวางทีเดียวนะรวมทั้งสติด้วยอันนี้สติกับสัมปชัญญะหรือสติความรู้ตัวมันก็เกื้อกูลกันนะแล้วเป็นพี่น้องกันฝาแฝดกันเลยก็ว่าได้เพราะว่าสติเนี่ยมันช่วยทำให้ใจไม่ลอยไม่หลงหรือว่าเวลาใจลอยใจหลงไป ไปอดีตบ้างไปอนาคตบ้างหลงไปความคิดสติก็เห็นความคิดขึ้นมาหรือเกิดได้สติขึ้นมาสติมก็พาจิตเนี่ยกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับสิ่งที่กำลังทําหรือว่ากลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวก็เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นอย่างเราสังเกตได้เนี่ยเวลาเดินจงกรมแล้วใจมันลอย ที่เดินลอยไปไหนนะลอยไปกับความคิดคิดโน่นคิดนี่เสร็จแ,แล้วอยู่ดีนึกขึ้นมาได้ว่าเรากำลังเดินจงกรมอยู่ตรงนั้นแหละนะเกิดความรู้ตัวขึ้นมาเลยใจที่มันไหลไปดีลอยไปลราควรเนกรับอยู่กับปัจจุบันกลับมาอยู่กับการเดินรู้สึกตัวเลยนะว่ากำลังเดินอยู่ แล้วก็รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวของเท้านะกายเท้าที่เดินกายที่ขยับตรงนั้นแหละเรียกว่าความรู้ตัวและถ้าหากว่าสติเนี่ยนะทำงานได้สม่ำเสมอรวดเร็วฉับไวรู้ทันความคิดได้เร็วปิดเปื้องจิตออกจากอารมณ์ได้ไว สิ่งที่ตามมาในสุดคือความสงบที่เราเรียกว่าสมาธิเป็นความสงบที่เกิดจากการรู้รู้ในที่นี้คือรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ไม่ใช่ความสงบที่เกิดจากความไม่รู้ไม่รู้ในที่นี้คือไม่รับรู้รูปรสกลิ่นเสียงที่มากระทบพอไม่มีอะไรกระทบจิตก็เลยนิ่ง แต่ถ้าหากว่าเรามีสติเนี่ยแม้จะมีการกระทบและใจกระเพื่อมนะแต่ว่าสติก็ทำให้ใจเนี่ยกลับมาเป็นปกติหลุดจากความคิดพ้นจากอำนาจของอารมณ์เหล่านั้นจิตก็ว่างว่างจากความคิดว่างจากอารมณ์สิ่งที่ตามมาคือความสงบพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยเปรียบเทียบว่าเนี่ย เหมือนกับวัวตัวหนึ่งมันชอบเดินเพ่นพ่านเจ้าของเนี่ยอยากจะให้มันหยุดพฤติกรรมนี้นะก็เลยเอาเชือกผูกมันไว้กับหลักหรือเสาวัวมันก็จะเดินรอบรอบเสารอบรอบหลักเดินไปรอบรอบสักพักสุดท้ายมันก็จะนอนหรือนั่งนิ่งๆแล้วมันจะไม่เดินเพ่นพ่านแล้ว วัวน,น่าจเปรียบเหมือนกับจิตนะส่วนเชือกเนี่ยเปรียบเหมือนกับสติส่วนหลักนี่ก็เปรียบเหมือนกับอารมณ์นะที่ใช้กำกับใช้กำกับจิตนะอาจจะเป็นอิริยาบถนะการเคลื่อนไหวการยกมือหรือว่าอาจจะเป็นลมหายใจก็ได้พอใจเรากำหนดสิ่งใด พอใจาพอใจํากำหนดอยู่กับสิ่งใดเนี่ยถ้ามีสติช่วยกํากับให้จิตอยู่กับสิ่งนั้นมันก็จะเกิดความสงบแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นนะสติเนี่ยมันช่วยทําให้รู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์ทำให้จิตหลุดจากอำนาจของความคิดและอารมณ์เนี่ยกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราจะเล่น,นี่คือความเราลึกได้ก็ได้นะควาว่าระลึกได้เนี่ยเรามักจะหมายถึงหรือเรามักจะเข้าใจหมายถึงระลึกได้ในสิ่งที่เป็นอดีตในสิ่งที่ผ่านไปแล้วในเรื่องราวที่เราพึ่งเรื่องเรื่องราวที่เราเคยได้ยินข้อมูลข่าวสารที่เราเคยรับรู้และบางครั้งเนี่ยความระลึกได้ในเรื่องที่ผ่านไปแล้วเนี่ยบางครั้งก็ต้องอาศัยการตั้งใจสักหน่อยเช่น าถามว่าเนี่ยเมื่อเช้าเรากินข้าวกับอะไรเนี่ยก็ต้องนึกสักพักแล้วก็จะระลึกได้ว่าอ๋อกินข้าวกับไข่เจียวกินข้าวกับผักปุ้งกินข้าวกับไข่อะไรก็ว่าไปการระลึกได้เนี่ยต้องอาศัยสตยิสติเป็นตัวดึงเอาความจำหรือข้อมูลในหัวออกมาสู่การรับรู้ของจิตแต่นั่นเป็นเรื่องของความระลึกได้ในสิ่งที่ เป็นอดีตนะอาจจะระลึกถึงข้อมูลข่าวสารที่เราเคยเรียนมาและเอามาใช้ในการทำงานแต่ความระลึกได้ที่สำคัญเนี่ยที่เรามาฝึกกันที่นี่คือระลึกได้ในสิ่งที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันซึ่งเรามักจะหลงลืมนะสังเกตได้เนี่ยเวลาเราเดินตรงกรมสร้างจังหวะเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะลืมนะขณะที่เดินขณะที่กำลังนั่งว่ากำลังทำอะไรอยู่เพราะว่าใจเนี่ยมันหลงไปกับความคิดลอยไปกับอารมณ์ต่างๆหรือจมอยู่กับอารมณ์ต่างๆแต่แล้วเนี่ยเราก็ระลึกขึ้นมาได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่สิ่งที่กำลังทำอะไรอยู่นะคือปัจจุบัน อย่างตอนนี้เนี่ยนะใจลอยเสร็จแ,แล้วนึกขึ้นมาได้ว่ากำลังฟังธรรมอยู่ก็กลับมาตรงนี้แหละเป็นหน้าที่ของสติและเป็นสติชนิดพิเศษที่เราเรียกว่าสัมมาสติส่วนสติที่ใช้ในการระลึกได้ในเรื่องที่ผ่านไปนแล้วนึกขึ้นมาได้หรือจำได้ว่ากินข้าวกับอะไรเมื่อเช้านะหรือว่าเมื่อเช้าตมาพูดเรื่องอะไร ไอ้การระลึกนึกขึ้นมาได้ที่ว่าเนี่ยมันเป็นสามัญสติหรือสติสามัญซึ่งก็มีประโยชน์นะแต่ว่ายังไม่สำคัญเท่ากับสัมมาสติคือความละลวาะร,จจารามมละลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันเพราะถ้าเราไม่มีสติระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเผลอนะทำอะไรโดยไม่รู้ตัวอย่างที่พูดเนี่ย เมยกตัวอย่างเมื่อสักครู่ขับรถจะกลับบ้านแต่ว่าพอรถปาดหน้าโมโหไล่ตามไล่ตามรถคันนั้นลืมไปเลยนะว่ากำลังจะรีบกลับบ้านถ้าว่าไม่มีสติที่ถ้าไม่มีสัมมาสติที่ไวพอกว่าจะรู้ตัวนะว่าเผลอไปแล้วพลาดไปแล้วก็อาจจะตามเขาเย็นถึงโน่นปากน้านะทั้งที่ตั้งใจจะกลับบ้านอยู่แถวพระรามสี แต่ถ้าเรามีสติไว้นะไล่ตามไปได้สักพักก็นึกขึ้นมาได้นะว่าไอ้นี่เราจะกลับบ้านเราจะรีบกลับบ้านไม่ใช่หรนะหรือว่ากำลังเถียงกับลูกค้านะที่เข้ามาพูดจากวนโทระัพทกำลังจะทะเลาะกับเขาอยู่แล้วเสริญนึกขึ้นมาได้ว่าไหน้าเ่ียงเราที่มาประชุมวันนี้ก็เพื่อจะชวนเขา หรือชักชวนให้เขาคล้อยตามเห็นด้วยกับความเห็นของเราคำแนะนำของเรากับสินค้าของเราเราก็จะเปลี่ยนท่าทีนะอันนี้ต้องอาศัยสตินะคือความระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันนะไม่งั้นใจก็จะไหลไปลอยไปกับอดีตบ้างอนาคตบ้างแล้วถ้าเราจเจริญสติได้ สม่ำเสมอสติเราก็จะโตจะไวจะเข้มแข็งแล้วก็ทำให้เรามีความรู้เนื้อรู้ตัวมากขึ้นนี่เวลาพูดถึงความรู้ตัวเนี่ยรู้ความรู้สึกตัวเนี่ยหลายคนก็พยายามที่จะหานะพยายามที่จะหาและด้วยความปรารถนาอยากจะรู้สึกตัวชัดๆบางทีก็ไปเพ่งหรือไปบังคับจิตไม่ให้ไปไหนบังคับจิตให้อยู่กับเท้าบังคับจิตให้อยู่กับ มือให้อยู่กับแขนมันจะได้ไม่หลงไม่ลอยไปกับความคิดอันนั้นมันไม่ช่วยทำให้เกิดความสึกตัวนะเพราะว่าความสึกตัวเนี่ยอย่างที่บอกนะความสึกตัวมันทั่วพร้อมความสึกตัวทั่วพร้อมคือรู้รวมรวมถ้าเราเอาจิตไปเพ่งที่เท้าไปเพ่งที่ลมหายใจไปเพ่งที่ท้องเนี่ยนะมันเป็นความรู้สึกตัวเฉพาะจุดมันเป็นความรู้สึกเฉพาะจุด ซึ่งมันไม่ใช่ธรรมชาติของจิตและเราก็ปกติก็ไม่ได้ทําอย่างนั้นความรู้สึกตัวไม่ใช่เรื่องยากนะความรู้สึกตัวเนี่ยมันเป็นธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติของคนเราอยู่แล้วที่เราจะรู้สึกตัวนะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ต้องไปแสวงหาเพราะมันมีอยู่กับตัวอยู่แล้วถ้าใจอยู่กับปัจจุบันใจอยู่กับเนื้อกับตัวมันก็จะรู้สึกรวมๆนะเวลาเรามองใครเนี่ย เราก็ไม่ได้มองเฉพาะจุดไม่ได้หรยเรามองหน้าเขาเราก็มองรวมรวมไม่ได้มองที่ไม่ได้ไปเพ่งหรือโฟกัสที่ตาที่จมูกที่ปากเราเห็นหน้าเขารวมๆบางทีเห็นทั้งตัวเราก็รู้ว่าเป็นใครกำลังคุยกับใครเวลาเราดูภาพโฆษณาบนจอโทรทัศน์หรือว่าบนป้ายโฆษณาเนี่ยเราก็ดูรวมๆ นะแล้วเราค่อยมาสนใจดูเฉพาะจุดแม้แต่เวลาเราฟังใครพูดใครคุยเนี่ยเราก็ฟังรวมๆถ้าเราตั้งใจฟังเฉพาะคำนี่นะบางทีฟังไม่รู้เรื่องนะแต่ที่เราฟังรู้เรื่องเพราะเราฟังรวมๆอันนี้เป็นธรรมชาตินะของการรับรู้ของของคนเราเช่นเดียวกันความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติของ คนเราอยู่แล้วขอเพียงแต่ว่าพาใจกลับมาอยู่กับปัจจุบันอยู่กับเนื้อกับตัวก็แล้วกันซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของสติวิธีการจิญิตเนี่ยนะเราก็นะฝึกให้มารู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันให้เราสังเกตนะเวลาที่ใจเราลอยคิดโน่นคิดน,น,ดนี่แล้วจู่จมันเกิด รู้ขึ้นมาเราลึกขึ้นมาได้ว่าเรากำลังเดินอยู่ตอนนั้นอาจจะคิดไปแล้วสิบเรื่องแต่พอถึงเรื่องที่สิบเนี่ยกำลังจะคิดเกือบจะจบอยู่แล้วมันก็เราลึกลึกขึ้นมาได้ว่ากำลังเดินอยู่ตอนนั้นแหละนะที่ความรู้สึกตัวจะกลับมาหรือจะเกิดความรู้สึกตัวขึ้นเพราะว่าจิตมันจะกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวนั่นแหละคือความรู้สึกตัวให้จำชั่วขณะนะั้นหรือโมเมนต์นั้นเอาไว้ ว่าตอนนั้นเรารู้สึกอย่างไรนะและสิ่งที่เราพยายามทำคือทำให้เกิดช่วงขณะนั้นบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะมันไม่ช่วงขณะที่มันเกิดขึ้นเองความระลึกได้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ยมันเกิดขึ้นเองมันไม่ได้เกิดจากความตั้งใจนึกซึ่งต่างจากการนึกถึงเรื่องราวในอดีตนะนึกว่า ระลึกนึกได้ว่ากินข้าวกับอะไรเมื่อเช้าจะมาพูดเรื่องอะไรอันนี้มันต้องอาศัยความตั้งใจแต่ว่าความระลึกได้ว่ากําลังทำอะไรในปัจจุบันเนี่ยมันมันนึกขึ้นมาได้เองนะและพอนึกขึ้นมาได้เนี่ยมันมันโล่งเลยนะมันหลุดเลยนะจากความคิดและถ้าตอนนั้นจมอยู่ในอารมณ์แล้วเกิดรู้สึกเกิดได้สติขึ้นมาเนี่ยมันหลุดจากอารมณ์เลยมันจะเบา ั่นแหละคือเาว่าความรู้สึกตัวซึ่งเราไม่ต้องไปหาที่ไหนขอเพียงแต่มีสติระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันหรือว่าขอเพียงแต่สติพาใจกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวมันก็เกิดความรู้สึกตัวขึ้นมาและสิ่งนี้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราพยายามทำไม่ได้ได้วยความจงใจนะแต่ว่าให้โอกาสกับสติได้ทำงาน โดยการเดินไปเดินจงกรมซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลับไปกลับมาแต่ก็จะไปจํากัดตัวอยู่ที่การเดินจงกรมการสร้างจังหวะทำอะไรก็ตามแม้จะเดินออกแม้จะไม่ได้อยู่ในลานจงกรมแม้จะไม่ได้นั่งสร้างจังหวะจะเดินไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าถูฟันนะก็ให้มีสติ ซึ่งก็หมายความว่าเนี่ยทำอะไรใจก็อยู่กับสิ่งนั้นใจอยู่กับสิ่งนั้นเต็มร้อยเลยนะไม่ใช่อยู่แบบครึ่งครึ่งกลางๆงหรือแบบอยู่แบบ50 50อาบน้ำไปด้วยคิดไปด้วยวางแผนไปด้วยอันนั้นไม่ใช่มันไม่ใช่เต็มร้อยในการจรุลสติเนี่ยนะเราก็มาฝึกให้รู้กายก่อนรู้กายคือว่าให้มารู้สึก ว่าหรือมารู้ว่ากายกำลังทำอะไรนะเดินก็รู้สึกว่าเดินรู้สึกนี่ไม่ใช่ feeling นะอันนั้นมันเป็นเวทนารู้สึกในทนี่หมายจึง sensation นะคือความรู้สึกทางกายว่ามันมีการเดินมีการขยับขยื่อนใหม่ๆนี่ก็ต้องเอาใจเนี่ยมาอยู่กับกายนะคยเรียกว่าเอากายมาเป็นฐาน หรือว่าใช้ฐานกายเป็นสิ่งสร้างสติแต่ไม่ใช่ไปเอาจิตไม่ใช่เอาจิตไปแนบด้านอยู่กับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายให้จิตเนี่ยแค่รับรู้กายรับรู้รวมรวมก็ถ้าเอาจิตไปอยู่กับส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันก็จะไม่รู้สึกรวมรวมหรมือรู้สึกตัวทั่วพร้อมชาวจิตไปอยู่ที่เท้าเนี่ย บางทีกระพิบตาคลืนลมอืนน้ำลายก็ไม่รู้ไม่รู้สึกแต่ถ้าจิตเนี่ยมาอยู่กับกายแบบสบายๆรวมๆเนี่ยไม่แนบแน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลุดลอยเกินไปมันก็จะรับรู้ถึงการความเป็นไปของกายได้อันนี้เรียกว่าเอากายเป็นฐานหรือจะเรียกว่าให้จิตมีงานทำก็ได้เพราะว่าถ้าจิตไม่มีฐาน มันก็เหมือนกับคนไร้บ้านมันก็จะเละล่อนเฉล็ชไลได้ง่ายต้องหาฐานหรือหาบ้านให้ใจแล้วขณะเดียวกันก็หางานให้เขาทาก็คือให้มารับรู้ว่ากายกำลังทำอะไรเพราะถ้าใจไม่มีการทำมันก็จะไปคิดโน่นคิดนี่นะนะคิดโน่นคิดนี่เหมือนกับยักษ์อนยะ่างที่อาจารย์สมใจว่าไว้เมื่อวานก่อน ต้องหางานให้ยักษ์ทำาไยักษ์ไม่มีงานทำเดี๋ยวมันก็จะอารวาดนะแต่ว่างานที่ทำเนี่ยเป็นงานที่ไม่ได้ยากอะไรก็แค่มารู้กายว่ากายกำลังทำอะไรเพื่อให้ใจเนี่ยไม่ไปคิดฟุ้งปรุงแต่งต่างๆน,น,นานาแล้วก็อย่าลืมนะว่าเราเอากายเนี่ยมาเป็นฐานของใจเนี่ยจะว่าไปก็เหมือนกับ เอากายเนี่ยเป็นบ้านของใจใจมันต้องการบ้านและบ้านของใจก็หมายถึงบ้านที่ที่มันมีอิสระที่จะมาและจะไปได้ถ้าไม่ให้ใจถ้าบังคับใจให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้เช่นมาอยู่กับกายกายนี่ไม่ใช่บ้านแล้วกายเป็นคุกนะอย่าให้กายเป็นคุกของใจเพราะถ้ากายเป็นคุกของใจมันจะหนีมันจะแหก ถ้าเราบังคับจิตให้อยู่กับกายเนี่ยนั่นก็กคือกำลังทำให้กายนเ,นขขเนี่ยเป็นคุกของใจแแต่ถ้าเราทำให้ทาให้กายเป็นบ้านของใจเนี่ยก็หมายความว่ามันมีอิสระที่จะมาและจะไปได้แต่ถ้าหาว่าใจเนี่ยรู้ว่าในกายเป็นบ้านเนี่ยได้มีอิสระที่จะไปที่จะมามันก็จะพอใจที่จะอยู่กับกาย มันก็เด็กว totally ัยรุ่นนะถ้าว่าเขารู้ว่าบ้านเนี่ยมันไม่ใช่คุกเขาก็อยากจะอยู่บ้านแต่ถ้าเขารู้สึกว่าบ้านเนี่ยมันคือคุกพราะพ่อแม่บังคับทุกอย่างเลยเยเขาก็อยากจะแหกออกจากคุกไม่อยากกลับบ้านอยากจะจะกลับก็ต้องดึกดึกเดินเดินหรือไม่ก็หาเรื่องเที่ยวเตะสามสี่ห้าวันกลับทีเพราะเขารู้สึกว่าที่นั่นไม่ใช่บ้านแต่คือคุกแต่ถ้าเขารู้สึกว่าบ้านเนี่ยเป็นที่ที่เขามีสละ ขาก็อยากจะอยู่ใจก็เหมือนกันนะทำกายให้เป็นบ้านของใจจะมาล่ะก็ได้จะไปก็ได้แต่ว่าเราก็จะอาศัยสตินี่นะมาเชิญชวนเกี่ยกกอมให้ใจนี่กลับมาอยู่บ้านคือกลับมาอยู่กับกายรู้เนื้อรู้ตัวและต่อไปเนี่ยพอมารู้กายนเนี่ยไม่นานก็จะ ข้องแควในการรู้ใจคือรู้ทันความคิดรู้ทันอารมณ์แล้วก็สามารถที่จะพาจิตเนี่ยหลุดออกจากความคิดและอารมณ์กลับมาอยู่กับกายกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวกลับมาอยู่กับปัจจุบันนะแล้วก็ทให้เราพบกับความสงบได้พบกับความโปร่งเบาทําอะไรก็ทําได้อย่างมีสติได้ผลนะไม่หลงลืมนะ mày lạ lưới này bao mãi chi đem mua ngầu